บ่าย 3ใกล้อาบอบนวดเปิด เชี่ยนี่ใครวะเนี่ย บัตร member นี่ เสร็จกูละ มาถึงก็งีเลยเหรอฮะ บัตรเมมกู ย่า ย่า กลับไปสาวแหนซะเนโร ขอโทษนะดันเต้ แต่บัตรเมมน่ะมีใบเดียว ฉันหมดเป็นหมื่น เพื่อบัตรเมม ฉันของขาดนะดันเต้ ฉันอยากเห็น เบิ่มเบิ่ม คือลือนะ ไปตีหม้อกับพ่อไหม ฮะ กูเนี่ยนะ ไม่ไปก็เรื่องของมึง กูไปล่ะ โธ่ไอ้ขี้เงียนเอ้ย หมดกันบัตรเมมกูแล้วเขาจะไปเที่ยวซ่องเหรอดันเต้บ่าย 3เนี่ยนะ คนเรามันก็เงียนตลอดละเนโร เหมือนนายนั่นแหละ ไป กลับบ้านไปสาวแหนก็ได้แล้วเราไม่มีเวลามากนัก
นายจะบ้าหรือไงอ่ะนายปล่อยให้เขาไปตีกะหรี่คนเดียวเนี่ยนะ
นายไม่เข้าใจหรอกเนโรฉันไปกับเขามาทุกที่เมรีบีว่าโพไซดอน
หรือว่านายก็จะแอบไปตีกะหรี่คนดันเต้ฮะ
ฉันไม่ได้แอบไปตีกะหรี่
ทำไมอ่ะลีลาฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะหากะหรี่ไม่ติดหรือไงอ่ะหำฉันมัน
นายไม่เข้าใจหรอ พ่อนายเป็นเอด
เอ็ดแดกเนี่ยนะ ทำไมไม่ใส่ถุง
ในอดีตน่ะพ่อนายเป็นนักตีกะหรี่ตัวยงเลยแหละ แต่จนกระทั่งวันหนึ่ง สนามหลวง200ทำไมไม่ไปโคเรนเซ่ พ่อนายน่ะขี้งกไม่ป้องกันไม่ใส่ถุงแล้วก็นะก็เลยเอดแดก บ้า กูกลับไปสาวแหนต่อแล้ว อย่าลืมใส่ถุงล่ะ